ค่ะวันนี้นะคะน้องปินก็จะมาช่วยแม่กับป๊าป๊าทำงานใช่ไหมคะ แพ็คของใช่ไหมคะ นี่คือของที่จะแพ็คไปให้ลูกค้านะคะแม่ทำเสร็จแล้ว หนึ่งอันสองอันอันนี้ลูกใส่กล่องเองใช่ไหมใส่กล่องเองแล้วช่วยแพ็คเลยใช่ไหม
ของ
โอ้โห
ไม่ยังกับไม่ใช่
อธิบายพี่หน่อยอธิบายพี่หน่อยหนูขายอะไรบ้างคะ น้องปินขายอะไรบ้างคะพูดกับแม่เร็วสมุนไพร เพิ่มน้ำนม คุณแม่หลังคลอด
อืม
พี่น้องๆยังไม่มีนมแม่ก็มาซื้อนะคะน้องๆไม่ได้กินนมแม่ก็มาซื้อนะคะรับรองมีน้ำนม มีหม่ำกินเยอะ โอเคมีหม่ำกินเยอะ แล้วแล้วแม่ขายอะไรคะ
เด็กๆอยากต้องซื้อ
แม่ขายอะไรคะ แม่ขายต้นไม้ด้วยนะคะใครๆอยากจะซื้อก็ inbox มาได้เลยค่ะมีต้นจิงจูฉ่ายนะคะ มีต้นอะไรอีกคะ
ไม่ใช่
จิงฉ่ายค่ะมีต้นมะเขือเทศราชินีค่ะมะม่วงเบา
อาชีพอะไร
นี่คือมะเขือเทศราชินี อ่ะเป็นพูดเร็วมะเขือเทศ ราชินี
มันตก ของเพื่อน
จิงจูฉ่าย นี่ค่ะบอกพี่เร็วนี่จิงจูฉ่ายปินพูดเร็ว
นี่ไง
จิงจู นี่ไงเอาวางไว้ค่ะวางไว้ค่ะเอาไว้ส่งให้พี่ค่ะ โอเค วันนี้แม่มีออเดอร์ต้นมะเขือเทศสองต้นจิงจูฉ่ายอีกสี่ต้นนะคะวันนี้จะมาแพ็คกันไปกัน
โอ้โหใจกันเลยเหรอ
แพ็คเลยให้ให้แม่แพ็คไอ้มะเขือเทศเลยไหมปะแพ็คใส่ไอ้นั้นม้วนๆ
เออพักพักพักใจเลยครับ น้องปิงทำไมช่วยคุณแม่ดีแท้
ช่วยคุณแม่แพ็คของค่ะเรามาเริ่มแพ็คกันเลยค่ะ พี่ดูนะคะ
สอนวิธีการแพ็คด้วยก็ได้ใช่ไหม
วิธีการ วิธีการแพ็คค่ะ
เรื่องสามคุย
เอาถุงมาหนึ่งใบนะคะ
โอ้ย
โอ้โห
เอาถุงมาหนึ่งใบนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เอาถุงมาหนึ่งใบแล้วก็ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ปิดปากนะคะปิดปากถุงมัดปากถุงนะคะ
ไปที่ยาย
<laughs> ช้าๆใช่ไหมลูก
ยาย โอ้
โอ้
และแม่ก็จะใช้เทปใส่นะคะในการปิด ให้เรียบร้อยไม่ให้ดินออกใช่ไหมคะอาปา
ใช่แล้ว
ให้แข็งแรงทนทาน
ดูลูกค้าอย่างปลอดภัย
ก็เชียไป น้องคุณ ตาเสียคำไม่เคยมีชอบกิน นี่น้อยค่ะ โอ้ยนี่นี่นี่อะไร โอ้ บูที่นูนที่ บัวไฟ
เรียบร้อยค่ะหนึ่งต้นเสร็จแล้วต่อไปต้นที่สอง
ก็มาว่าจะทำนี้ด้วยดีกว่าเอาตะเกียบมามัดตัวมันด้วย
อ๋อ
เออ
พี่ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวแม่ไปเอามา
ตามปูบัว
งานตะเกียบมาด้วยกันเนี่ย
นี่ ไอ้
เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงขึ้นไง
ตา
แบบนี้ใช่ไหมคะ
พี่ ตาดาวนาง
ได้ได้ดามไว้เออดามต้นไว้
เอาเลยดามดีป่ะ
เอาเชือก เชือกฟางสีแดงเราอยู่ไหนเนาะไปหาให้
ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้อันนี้มันไม่เหมือนจิงจูฉ่ายนะจิงจูฉ่ายมันทำได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่มัน มันจะสามารถงอกเพิ่มได้ตลอดไง แต่จริงๆนี่ก็ได้นะแหละแต่คือให้มันสวยงามหน่อย
ๆใช่
ไก่ พี่รับดอกโอ้ย
<laughs>
พี่ใส่บัวเสียม
เชือกฟางมาไปไหนแล้ว
พี่ นี่ใส่บัวเลย
ไม่อยู่ในกล่องแล้ว กล่องแดง
เอ้า
ไม่มีบอก
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาเชือกฟางมัดนะคะ
พี่พี่พี่รับตัน
อืม
เสือบัว พี่ มีความรักที่สุดกัน
ปิงพูดว่าอะไรลูก
บัว
บัว บัวอะไร
อืม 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 ว่า วิธีให้ วง
พี่จ๋าพี่จ๋า มีคน พันต้นไม้ต้นไอ้เชือกเนี่ยค่ะ
เออมาแล้วเนี่ย <laughs> เอาไปไหน
แม่พี่พี่
ให้ให้พี่ดูแม่ทำสิลูก
ดู เนี่ยพี่ยังสวย
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนลูก
เอาวางพี่ก่อนแล้วคนเก่งแล้ววางพี่ก่อนเดี๋ยวพี่เวียนหัว
พี่เวียนหัวลูก วางไว้พี่เวียนหัว
เจ้าพี่
ต่อไปเป็นเป็นผู้กำกับกันลูก
ดู
หมุนกล้องกลับกลับกลับเออโอเค <laughs> จัดกล้องไปด้วยไหม
ดูนี่นี่ใช่
นี่ใส่ใส่เข้าไปเออนี่ใส่
นี่ อุ้ยเดี๋ยวนี้
เออเข้าไปนี่
โอ้ยอี มาที่
อ่ะอันแม่จะเอาให้พี่ดูน้องปินถอยก่อน นี่นะคะก็เอาดำ
อื ม
<laughs> มีคนแย่งซีนแม่เนี่ยแม่ดำอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาเทปใส่ปิดพันรอบหมดเลยค่ะ
ดู ดูค่ะ
จินจูฉ่าย
นาง
เขาบอกจินจูฉ่าย
ใช่ค่ะจิงจูฉ่ายลูก
ไอ้ใคร
ใช่ค่ะลูก
กับมะเขือเทศ
น้องปินพูดมะเขือเทศได้ไหมคะ
มะเขือเทศ โอ้ยตายแล้วตายแล้วเปื้อนแล้ว
โอ้เปื้อนเปื้อนเปื้อนทำดีๆ
พี่
ดีโอเคเยี่ยมมาก
อืม
พี่เห็นแล้วลูกพี่เห็นแล้วค่ะ
ตัวพี่ตัว กลางกลาง
งั้นทำงาน
ทำงาน
เอากล้องพอดีมุมพอดีเลยว่ะ
พอดีเป๊ะ ผู้กำกับเขากำกับให้แล้ว
ไปแล้วแล้วจะมาขายก็ขายรถเหรอ
ขายรถขาไถ่ด้วยเหรอคะ ขาไถ่
รถไม่ต้องขายหรอกเก็บไว้ใช้ก่อน
โอเค
เอ้า
อืม
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วลูก
เอาวางไว้ก่อนลูกเอาวางไว้ดี
เขาคู ได้คน
ใช่พี่เห็นแล้วลูกพี่เห็นแล้ว
ใช้จานนี้
เราหมุนหมุนเลื่อนๆอย่างนั้นเหรอคะ ขาไทย
ที่มีไข่
อ่ะ
ด้วย
นี่ขาไถ
ขาไท ย
นี่ขาไถ
เอาเอาเอามาเหยียบต้นไม้แม่นะของพี่นะเนี่ย
คือ
ใช้สี นี่ไอ้เจ็บเจ็บเจ็บใส่ นี่
เออใส่รถใส่อย่างนี้ ปินจะขี่ไปปินจะขี่ไปส่งให้นะคะ ที่อยู่จังหวัดไหนเนาะ
ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
ไม่ใช่
เออเอามาใส่แล้วแล้วก็จะรถไปส่งเลย
นี่ ทำ กระชุด
พาไปส่งโอเค
โอเคค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ ใครสนใจก็ทักแม่มาได้เลยนะคะ อยากได้ต้นอะไรคะ เดี๋ยวจะหามาให้นะคะ ที่สวนมีหลายต้นนะคะ
อ่า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
วาย
เอาฝากพี่จ๋ากดไลค์ กดแชร์ กด